มีนาว สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับโมอีกแล้วนะกับช่องมีนาวนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมากินเป็นเมนูสุดโปรดของโมนะคะ วันนี้นั่นก็คือเป็นปูไข่ดองซีอิ๊วนะคะ วันนี้เป็นแบบคือของโปรดโมนะ แล้วก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเป็นแซลมอนดองด้วยนะคะสองข้างแบบนี้นะคะทุกคน ก็อันนี้โมก็สั่งมาจากร้านมันดีนะ ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆโมอ่ะนั่นแหละก็คือร้านนั้นเลยนะคะ มาเริ่มกินกันเลยไหมนี่แล้วเราก็จะมีข้าวเปล่าแบบนี้ด้วยนะ เยิ้มๆกลืนน้ำลายก่อน เป็นเกล็ดน้ำแข็งเลย อร่อยสำหรับใครที่ชอบปูไข่ดองซีอิ๊วอ่ะ โมจะมาลองกินแซลมอน มา โปะไปแบบนี้เลย แล้วก็ใส่กระเทียมด้วย ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะ คำใหญ่ อร่อย ใครชอบกินนะฟินเลย เมนูนี้คือโมไม่ได้กินเป็นเดือนแล้วนะ แล้วเราก็จะมีสาหร่ายด้วย ข้าว เขี่ยไข่ลงไปเลยจ้า ใส่กระเทียมไปด้วย พริก ซีฟู้ดนิดหน่อย ยกมาจ้ะ ยกมาเสิร์ฟจ้ะ อิตาลาเกมาส หอมหวานละมุนลิ้น ไข่เยิ้มๆเลยนะทุกคน แต่ว่ามันเป็นเกล็ดน้ำแข็งแต่โมชอบนะ จุ่มนมชิมครีมแล้วก็กินเลยจ้ะ ทำไมเวลากินแล้วโมต้องชอบทำแบบนี้ มึงเงก กาลิก หรือว่ากระเทียมนั่นเองจ้ะ จับ อร่อย
อิ่มยัง
อิ่มแล้ว
จริงเหรอ
ทำไมต้องถามว่าอิ่มหรือยัง
ก็เขาจะไปกินด้วยไง
ก็มาสิ ลูกไข่
หอมจังเลย
มาค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกันอันนี้คือข้าวเช้าของโมนะ
แต่ว่าเป็นอาหารว่างของเขา
เหรอ
ก็เขากินราดหน้าแล้วไงน้อง วาซาบิให้หน่อยดิ
ใส่เหรอ
ใช่
ใส่หมดเหรอ
ไม่หมด <laughs> โอ้โห พอ
เขาอยากให้เธอขึ้นหูดัง
หูดัง คืออะไร
เขาอยากให้เธอให้มันขึ้นหูดังเธอ
หูดังคืออะไร
จมูก
จมูกจมูกทำไมเรียกหูดัง
ก็หูก็รูไงดังก็แปลว่าจมูก
ภาษาอะไรของน้องนี่
คอยดูนะจะขึ้นหูดัง
ไม่ขึ้นหรอก
ขึ้นเขาว่าขึ้นเอาแล้ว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 
ขำอะไร
อร่อยไหมตีขา เอาแล้วขึ้นหูดัง <laughs> ขึ้นหูดังแล้ว
อืม
ไม่ให้หือ
อร่อยข้าวข้าว
ไม่ไม่ให้กินไม่ให้
ข้าว อืม อร่อยอ่ะ มันเข้ากันมากเลย
ตลกตีว่ะ
แต่เขาลองกินแบบไม่ใส่วาซาบิ รู้สึกเมื่อกี้วาซาบิกลบหมดเลย
อร่อยนะ
แต่ก็อร่อยดีนะ นี่แซลมอนน่ากินไหม ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมด1,800
วันนี้ทั้งหมด1,800
มื้อนี้
เออ อืม
จุใจ
ฉันต้องเปิดมือแล้วสินะ
อืม
คลิปล่าสุดที่กินปูดองอ่ะก็คือ คลิปที่เฟิร์สมานะ
อืม
แล้วคลิปนั้นเขาได้กินปะ เขาได้กินนิดเดียวเองนี่หรือไม่ได้กินเลยนะ
อืม
เขาว่าไม่ได้กินนานกว่าเธออีก
เธอเก็บสแปร์คราวหลัง
งอ
แต่แบบนิดเดียว
อืม
อืม อ่ะ ลืมทำ thumbnail เลยเห็นไหม
อืม
หนูจัด
แล้วเวลาทำ thumbnail ต้องทำไง ก็หยิบขึ้นมา ถ้าไม่ได้ทำ thumbnail ก็เขาก็ต้องไปตัดมั่วๆเอาเองอะ
จ้างคนตัดใหม่ดีกว่า เพราะตีเริ่มขี้เกียจละ
ว่าเขาอีกเขาขี้เกียจแต่เขาก็เสร็จทุกครั้งอะ thumbnail คืออะไรคะ
thumbnail คือหน้าปกคลิปเขาก็เพิ่งมารู้จากเธอนี่แหละ <laughs> ว่ามันคืออะไรแล้วทำไมไม่บอกหน้าปกคลิป
ก็ภาษาใน YouTube อะ
ภาษา
ภาษาใน YouTube อะเขาเขียนว่า thumbnail ไง
อืม
ว้าว you can really dance ว้าว
มีตังอะไร
ไม่มี
มีตังซื้อซื้อซื้อ
เขาเลิกฮิตได้แล้วมีตังค์
มีตังซื้อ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 เหรอ
ว้าวทุกคนดูสิ
เอากระดองออก
แล้วก็ใส่ นี่ แล้วก็
พี่หมู
นี่
อืม
แล้วก็
งาม อร่อยไหมตีค่ะ
อืม
ตอนแรกหิวข้าวนะกลายเป็นไม่หิวข้าวแล้ว
เข้ามา
มันกินอันนี้แล้วเราอยากกินเล่นๆอ่ะ
อ๋อก็ไม่กินข้าวกินเปล่าๆตามใจน้องอะ
ตีชอบตามใจน้องเหรอ
อืม
ทำไมถึงตามใจคะ
เธอจะได้ รักเขาอะ
แต่ว่าเขาไม่รักเธอได้ไหมคะ
เป็นไร เป็นไร
แต่เขาไม่อยากรักเธอได้ไหมคะแต่ว่าเธอตามใจเขา
เออเออเออเอางั้นก็เอา
แต่ว่าจะแอบมีคนอื่น
ไม่แอบหรอก
แต่อะไร
อยู่เงี้ยแหละ จีบคนใหม่ก็เปลืองตังค์อีกเขายิ่งสายเปย์อยู่
ใช่เหรอโหเขาว่าต้องมีคนเข้ามาจีบเธอแน่เลยเธอพูดแบบเนี้ย
อืม <laughs> นิวอ่ะสุดยอดสายเปย์เลยนะทุกคน
แต่อะไร
ถ้าแบบว่าจีบใครใหม่ๆเงี้ยอย่าอะเหมือนจีบโมใหม่ๆเงี้ยพาไปกินข้าวเขาก็ออกให้ทุกอย่าง
อืม
ดูหนัง ซึ่งนิวเป็นคนชอบดูหนังใช่เดี๋ยวล่าสุดจะไปดูหนังในโรงด้วย เรื่องเทเน็ต
แต่เขาไม่ไปได้ไหม
อืมเขาไม่ชอบดูคนเดียวทำไมต้องขัดอะไรตลอดเลย
เพราะเวลาโมไปทีไรอ่ะถ้ามันเป็นหนังที่โมไม่อยากดูโมก็จะหลับ <laughs> ตลอด
เออไปนั่งเป็นเพื่อนก็พอ
ไปทีไรอ่ะหลับตลอดกับครึ่งเรื่องก็หลับ <laughs> ทั้งๆที่มันมันนะบางทีอ่ะแต่แบบไม่รู้เป็นอะไรโดนแอร์ในโรงหนัง
แล้วเธอว่าเขาป่าไหมไหนพูดชมเขาตอนเขาแบบป่าป่าป่าบ้างดิแบบตอนที่เราคบกันใหม่
ป่านิวอ่ะ
ๆเออ อ่า
จริงๆเออตีอ่ะชอบชอบเปย์นะตอนแรกๆก็คือแบบว่าอะไรก็ทุกอย่างก็คือเอาใจสุดฤทธิ์อ่ะอยากกินอะไรอยากพาไปไหนอ่ะก็คือทุกอย่างนะเขาจะหามาให้
มาตอนนี้ก็เปย์
ถ้ามาเปย์เรื่องอะไรมีตังค์เหรอตีอ่ะ
อืม
ฮะ ก็คือถ้าเรื่องเงินเรื่องอะไรอ่ะนิวอะจะไม่งกนะสำหรับโมนะแต่คนอื่นอะงก <laughs> จะงกสำหรับคนอื่นเนาะ มีใครเคยเป็นมั่ง
นี่
แต่ตอนเนี้ยตีอะไม่เปย์แล้วไม่เปย์เหมือนเมื่อก่อนอะเพราะตังค์อะอยู่ที่เขาหมด
<laughs>
เขาอะเปย์ตัวเอง
อืม แซ่บอีหลี
แซ่บจริง อร่อยจริงเจ้าเนี่ย กินกับสาหร่ายแบบนี้ยิ่งเข้าเลยทุกคน เหมือนเนื้อเยลลี่เลยอะ เหมือนไม่ใช่กินปูดองอะเหมือนกินอะไรสักอย่าง โมเคยซื้อไปฝากพ่อกับแม่ พ่อกับแม่เขาไม่เคยกินแบบนี้ใช่ปะสุดท้ายก็คือ แย่งกันกินอ่ะทุกคนคือแบบแม่เขาไม่กินของดิบอยู่แล้วใช่ปะแต่พ่อเขาก็กิน แต่เขาไม่เคยกินแบบกรรมวิธีแบบเนี้ยเขาก็เคยกินแบบเหมือนกุ้งแช่น้ำปลาหรือว่าเป็นดิบๆอะปูม้าดิบอะไรเงี้ยแต่เขาไม่เคยกินปูไข่ดองแบบนี้โหวันนั้นหุงข้าวซดน้ำแบบเรียบแล้วแม่ก็มาแย่งอะ
ใช่เหรอ
จนเฟิร์สโทรมาบอกเขาว่าเนี่ยตาอีตากับอียายอะมันแย่งกันกิน
<laughs>
ไอ้บอกอ๋อเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวน้ำโมซื้อไปให้ใหม่ คนแก่เนาะเขาไม่ทันยุคนี้ไง ยุคนี้ก็คือแบบโหเมนูนี้ก็คือเกลื่อนเลยเนาะปูดองอะไรเงี้ย แต่ยุคก่อนมันยังไม่มีอ่ะ
อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มค่ะ เขาอิ่ม
อิ่มก็ลำลา
โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็มากินปูไข่ดองซีอิ๊วให้ทุกคนดูแบบยั่วๆกันเลยนะคะแล้วก็เป็นเมนูโปรดของโมด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมทุกคนนะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้โมด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโมกับนิวนะจ๊ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย มีนาว ดีนะไม่มาตอนแรกๆอ่ะ
ข้างห้องเขา renovate อ่ะ
แต่เสียงแบบก่อสร้างนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราก็จะ renovate เหมือนกัน
renovate ห้องเหรอ
renovate คนอย่างเธอให้ออกไปจากห้อง
โอ้ย <laughs>